สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลินลี่จะมาแนะนำสูตรเซียนบาร์หน้าโต๊ะค่ะ ซึ่งสูตรตัวนี้นะคะเป็นสูตรที่เซียนที่เดินเล่นหากินในคาสิโนนะคะ เล่นเป็นอาชีพใช้กันจริงๆเนาะเป็นแบบจดมือนะคะ แล้วลินลี่ไปหามาทำเป็นโปรแกรมนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วสูตรตัวนี้นะคะ เขาไม่เผยแพร่ให้กับคนทั่วไปได้ใช้นะคะ สูตรตัวนี้เขาห่วงมากนะ เพราะเป็นเครื่องมือหากินของเขานะคะ แต่ลินลี่ได้ขออนุญาตเจ้าของสูตรแล้วว่า รู้สึกเห็นใจคนที่ถูกหลอกให้ใช้สูตรแบบมั่วๆเนาะลินลี่เลยขอเอาสูตรตัวนี้มาเผยแพร่นะคะ เพราะเห็นคนโดนหลอกให้ใช้สูตรแบบมั่วๆ สูตรที่เขาไม่ได้ใช้กันจริงในคาสิโนนะคะ มาเยอะมากเลย เลื่อนหน้าเฟซไปนี่เห็นเต็มเลยนะคะ แล้วยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงโควิดด้วยนะคะ ก็เลยอยากให้ทุกคนนะคะไม่ถูกหลอกนะคะ เพราะว่ามันเหมือนการโดนซ้ำเติมเนาะ ที่เอาสูตรอะไรก็ไม่รู้นะคะ มาให้เราใช้นะคะ ซึ่งสูตรตัวนี้มีความแตกต่างนะคะ คือเราไม่มีการจดสกอร์ท้ายเกม หรือสกอร์เสมอลงไปในหน้าสูตรนั่นเอง ค่ะลิลลี่ขอเลือกห้องไปที่ห้อง C06 เลยนะคะ เมื่อเราเลือกห้องเสร็จแล้วเราก็ทำการจดสูตรของเราลงไปเลยเนาะ เพราะว่าสูตรของเราไม่ได้ก๊อปลิงก์หรือลอกลิงก์มาจากสกอร์ฮ่องกงนะคะ ต้องจดเองทำให้สามารถใช้ได้กับทุกคาสิโนเลยนะคะ ขอจดอีกไม้หนึ่งก่อนนะคะ เห็นไหมคะเราบวกมาแล้ว 7 ไม้นะคะ ยังไม่แพ้เลย สูตรให้วางเดิมพันไปที่ banker เดี๋ยวลิลลี่ขอเลือกวางเดิมพัน ไปที่ banker ก่อนนะคะ วางเดิมพันไปที่ banker เลยค่ะ 500 บาท สูตรให้ banker เนาะ เนี่ยไม่แพ้เลยนะคะ ชนะ 7 ไม้แพ้สูตรไม้นะคะ เปิดมาเลยจ้า เปิด player 7 แต้มของเรา 8 9 ได้ไหมป๊อกเลยของเรา 7 แต้มเหมือนกันนะคะ เมื่อเสมอนะคะ เราจะไม่ทำการจดลงไปเนื่องจากเป็นตัวฟรีเนาะเนี่ยค่ะเสมอแล้วมีการจดลงในเซลล์ของเขาฮ่องกงแบบนี้ทำให้เขาไม่นิ่งนะคะลิลลี่จะวางเดิมพันย้ำไปที่ banker เลยค่ะ ถ้าจดแยกจาก 3 ตัดก็เป็น 4 ตัด ซึ่งจะทำให้ไม่เสถียรเนาะ ลิลลี่ขอวางย้ำเดิมพันไปเลยนะคะ ที่ 500 บาทค่ะ สูตรที่คุณใช้นะคะ หน้าตาเหมือนกับเขาฮ่องกงเลยที่มีการจดบันทึก Banker Player และไทยเกมแยกจากกันจดแยกแบบนี้นะคะ จะทำให้สูตรไม่เสถียรและไม่เข้านะคะทำให้สูตรไม่เสถียรและยิ่งไม่เข้าเลยเนาะ เปิดมาค่ะ Player 1แต้มของเรา5แต้มกงไปค่ะ จั่วกงเข้าไปค่ะ บวกมาแล้วนะคะ ไม้ที่1บวกมาแล้วนะคะ บวก1ไม้แล้วกำไรแล้ว500บาท เอาชีวิตจริงมาพูดกันลิลลี่จะพอลิลลี่จะเลิกก็ได้นะคะ แต่ลิลลี่จะมาเล่นให้ดูว่าสูตรเซียนบาหน้าโต๊ะเนี่ยใช้ได้จริงไหมนะลิลลี่วางเดิมพันย้ำไปที่ player นะคะไม่ได้ย้ำเนาะวางเดิมพันไปที่ player เพราะว่าสูตรให้วางเดิมพันไปที่ player นะคะ เอาชีวิตจริงมาพูดกันเนาะบวก500นี่ได้ยิ่งกว่าค่าแรงขั้นต่ำอีกนะคะไม่ถึง1นาทีเนาะ เปิดมาเลยค่ะ Player 7แต้มอย่าป๊อกนะคะอย่าป๊อกค่ะ จั่วกงเข้าไปค่ะแบบนี้เราก็บวกมาแล้วนะคะไม้แรกเราบวกมาแล้วค่ะถ้าเมื่อกี้เราเล่นตามสูตรนะคะ ก็จะต้องเล่นแดงใช่ไหมเล่นตามเขาไพ่อะเราก็ต้องเล่นแดงแต่เราเล่นตามสูตรนะคะซึ่งคำนวณจากเซียนจริงๆเนี่ยเขาให้เล่นตัดไปน้ำเงินนะคะเราเชื่อสูตรเราก็บวกมาแล้ว1ไม้นะคะตอนนี้ลิลลี่วางเดิมพันย้ำไปที่น้ำเงินนะคะ <coughs> เพราะว่าสูตรให้วางเดิมพันย้ำไปที่น้ำเงินเนาะ งั้นคุณลองกลับไปดูหน้าตาสูตรของคุณนะคะว่าเป็นยังไงสูตรของลิลลี่เป็นแบบนี้นะคะไม่มีการจดสกอร์ท้ายเกมแบบนี้เลยค่ะเพราะว่าจะทำให้การจดสกอร์ท้ายเกมนะคะจะทำให้สูตรไม่เสถียรนั่นเอง เปิดมาเลยของเรา3แต้มค่ะของเขา0จั่วอะไรเข้าเอ่ยเรา3แต้มบวกอยู่นะคะบวกมาแล้วค่ะบวกมาแล้วอีกไม้หนึ่งนะคะบวกมา3ไม้แล้วเนาะตอนนี้นะคะโจทย์สูตรต่อนะคะสูตรให้วางเดิมพันไปที่ player ลิลลี่ก็วางเดิมพันไปที่ player เลยนะคะ ลิลลี่ไม่อยากให้ทุกคนมาใช้สูตรที่มันไม่จริงนะคะแล้วการเล่นบาคาร่าอย่าโลภนะคะทุกคนตั้งเป้าไว้แล้วก็ ทำได้ถึงเป้าแล้วคือหยุดนะคะห้ามโลภเด็ดขาด ไม่งั้นนะคะไม่มีทางชนะได้แน่นอนค่ะ เปิดมาเลยค่ะชนะ10ไม้นะคะไม่แพ้เลยเนาะตอนนี้ ของเรา <coughs> ของเราป๊อก9แล้วเห็นไหมของเราป๊อก9แล้วนะคะสูตรแม่นแค่ไหนให้คุณมาดูด้วยตาคุณเองนะคะ สูตรให้วางเดิมพันไปที่ player นะคะลิลลี่ขอวางเดิมพันไปที่ player เลยอีก1ไม้เนาะวันนี้ลิลลี่มีเวลาจำกัดนะคะลิลลี่ขอมาเล่นให้ดู5ไม้นะคะมาบวก5ไม้ให้เห็นก่อนเนาะขอบวกนะจ๊ะ ขอบวกให้ครบ5ไม้ให้เห็นก่อนนะคะคุณไม่ต้องเชื่อลิลลี่ก็ได้นะคะถ้าสนใจสูตรทักมาหาลิลลี่ค่ะลิลลี่จะให้คุณเอาไปใช้งานนะคะ <coughs> ซึ่งสูตรตัวนี้ใช้งานได้จริงเนาะ เปิดมาเลยค่ะป๊อก9อีกแล้วเราบวกมาอีกแล้วนะคะ เห็นไหมคะป๊อก9อีกแล้วเราบวกอีกแล้วนะคะ ไปดูหน้าสูตรของคุณแล้วลบทิ้งเลยค่ะ สูตรที่เคยใช้เคยแตกเคยเสียเคยไม่เข้านะคะ สูตรตัวนี้เขาจะทำให้เราไปสู้กับโต๊ะได้ ไปสู้กับเจ้าบ่อนนะคะ แล้วลิลลี่เอามาให้พวกเราได้ทดลองใช้เนี่ยไม่ต้องเชื่อลิลลี่ก็ได้นะคะ ลองเอาไปใช้ก่อนนะคะ เอาไปใช้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ลิลลี่ไม่อยากให้พวกเราไปเสียกับสูตรมั่วๆเนาะกับสูตรที่ไม่จริงอีกต่อไปนะคะ ถ้าสนใจ add ไลน์ลิลลี่ได้เลยนะคะ ตรงที่หน้าจอนี้หรือว่าคลิกลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ด้านบนกับด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวลิลลี่จะไปไล่ตอบนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ